พระครูบุญยคณูปการบุญสุภติโส วัดเขาท่าพระจังหวัดชัยนาท ท่านเกิดเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม พุทธศักราช 2434 และมรณภาพวันที่ 12 พฤษภาคม พุทธศักราช 2494 สิริอายุ 60 ปีพรรษา 40 หลวงพ่อบุญท่านเป็นพระเกจิผู้มีวันเกิดและวันมรณภาพในวันเดียวกัน ถือว่าเป็นพระผู้มีบุญญาธิการเป็นอันมาก คือการมีชีวิตในระยะอันครบถ้วนปีไม่มีเศษเป็นเดือนหรือวัน วัตถุมงคลส่วนมากที่หลวงพ่อบุญท่านสร้างแจกลูกศิษย์จะเป็นรูปถ่ายแทนตัว ท่านมักจะทำพิธีปลุกเสกวัตถุมงคลที่บนยอดเขาท่าพระ ท่านเป็นพระเกจิร่วมยุคสมัยเดียวกับหลวงพ่อโม วัดจันทนารามและมีความเคารพนับถือกันมาก เหรียญรุ่นแรกแจกงานศพของหลวงพ่อบุญนั้นเป็นที่นิยมในหมู่ลูกศิษย์และผู้นิยมพระเครื่อง เพราะมีประสบการณ์ด้านคงกระพันสูงอีกด้วย